ตอนนี้เราจะไปที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ คุณทศพล ไกรพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านศรีไข่ออกตำบลศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีถึงความคิดความเห็นนะครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติปกครองท้องถิ่นที่กำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้มีการประท้วงกันอยู่ที่กรุงเทพผู้ใหญ่บ้านที่นี่เห็นอย่างไงนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับผู้ใหญ่ครับตอนนี้เรื่องพรบปกครองท้องที่นะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนๆแล้วก็ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่กรุงเทพก็ไปชุมนุมกันพอสมควรเนี่ยนะครับผู้ใหญ่
ครับ
ตามเรื่องนี้อยู่ไหมครับ
ครับผมก็ติดตามมานะครับติดตามมาตลอดว่า ล่าสุดในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านของระดับอำเภอก็มีการนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะครับ
ครับเขาคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือ ทางทีมงานที่ฟังนะครับคือในประเด็นที่จะแก้ไข ในเรื่องของเรื่องวาระนะครับ
ครับ
เรื่องของวาระจะลดจากวาระ60 ปีอย่างที่ปัจจุบันนี้คือจะให้มาเหลือ5 ปีนี้
ฮะ
คือโดยภาพรวมคือไม่เห็นด้วย
อืม
ในทางภาพรวมนะครับ
ฮะฮะ
ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ก็มองว่า ประชาชนคือไม่อยากให้มีการเลือกตั้งบ่อย
อืม
เนื่องจากว่าการเลือกตั้งเนี่ยแต่ละครั้งมีการขัดแย้งมีการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายซึ่งมันกระทบต่อการทำงานนะครับ
ครับ
ทีนี้ในภาพรวมนะครับ
ครับผมเอาในภาพรวมก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาความเห็นส่วนตัวของผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ
เอาที่เขาคุยกันในที่ประชุมก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย60ปีเป็นเหลือ5ปีนะฮะวาระ5 ปีไม่เห็นด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ครับแล้วก็เรื่องกำนันล่ะฮะได้คุยไหมฮะกำนัน
แต่ว่าในเรื่องกำนันนี่ครับก็คือว่าท่าทีนะครับท่าทีว่าคือเห็นด้วยว่าให้ประชาชนเป็นคนเลือกโดยตรง
ครับ โอ้
direct democracy นะครับ
ฮะ
เนื่องจากปัจจุบันนี่สถานะก็คือให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับไปเลือกกำนันกันเอง
อืม
ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดตอนการเชื่อมต่อระหว่าง ผู้ปกครองระดับตำบลกับประชาชนนะครับ
อืมอืม
คือว่า มันอาจจะว่ามี เห็นภาพเลยคือสองประเด็นหลักนี้แหละครับ
ครับ
นี่ที่เห็นในภาพรวมในระดับชมรมที่เขาคุยกันนะครับ
ครับ
คือเมื่อวันที่3ครับที่ล่าสุดที่
อ๋อที่ผ่านมา
ทางประธานชมรมได้นำมาแจ้งในที่ประชุมแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับ
มีการจะรวมพลไปประท้วงอะไรไหมครับ
คืออย่างนี้ก็คือยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนนะครับ
อืม
ยังไม่ชัดเจนว่าจะเอายังไงก็คือจะดูท่าทีก่อนนะครับ
อืมอืม
ทางชมรมนะครับผม
ครับครับเมื่อสักครู่ผมคุยกับคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะครับสสอุบลราชธานีได้บอกว่านะฮะอยู่ในกรรมาธิการด้วยเนี่ย ทางกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วโหวตแล้วผ่านแล้วนะฮะในกรรมาธิการยังไม่เข้าสภานะฮะ
ครับผม
ผ่านแล้วว่าจากนี้นะครับก็คือ
ครับ
60 ปีจะต้องแก้เป็น 5 ปีอย่างแน่นอนคือโหวตผ่านแล้วครับ
ครับครับครับ
ครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องดูท่าทีกันต่อไปนะฮะว่าจะมีการทำอย่างไรหรือไม่นะครับ
ครับ
ในส่วนของผู้ใหญ่ทศพลเองแหละครับ คิดยังไงครับ อยากทราบความเห็นส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ครับครับครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ
ครับ
คือจุดยืนผมนะครับจุดยืนผมตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่เมื่อตั้งปี51นะครับที่มีพยายามแก้ไขกฎหมายก็ดันวาระเรื่อง60
ครับ
ปีคือผมไม่เห็นด้วยมาตลอดนะครับ
อ๋อ
คือเราอย่าลืมนะครับคือกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ใกล้ชิดประชาชนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยให้อยู่นาน60 ปีผมคิดว่า คือมันนานเกินไป เพราะว่าระบบชุมชนนะครับอย่าลืมนะครับการที่จะเอาใครออกสักคนหนึ่งนะครับ
อืม ฮะ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ คือของเราเนี่ยมันไม่ใช่ระบบผู้แทนแต่ว่าผมยังเห็นด้วยว่ามันต้องมีจุดเชื่อมต่อระหว่างประชาชน
ครับ
กับผู้ปกครองท้องที่ คือผมไม่ได้กลัวนะครับผมเชื่อว่าคือการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าทำงานจริงคุณทุ่มเทคุณใช้จิตวิญญาณในการ
อืม
ทำงานคุณไม่ต้องกลัว
อืม
คืออย่างว่าผมเข้ามาเนี่ยเชื่อไหมครับผมหมดเดือนไป
ครับ
7,552 บาทแค่นั้น
คนอื่นเขาว่าหมดเป็นแสนไม่ใช่เหรอฮะ
คือผมก่อนหน้านั้นผมได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับทำงานกับชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ให้โอกาสผมขอโอกาสที่จะทำงานต่อชาวบ้านก็ให้โอกาสผม
ครับ
ผมไม่ได้เลี้ยงเหล้าไม่มีหัวคะแนนเดินหาชาวบ้านเลยคือ
โอ้
เราทุ่มเทเต็มที่ไงครับ
ครับ
ผมยังบอกว่าสิ่งที่ผมเชื่อว่าเมื่อคุณทุ่มเททำงานแล้วก็
อืม
ไม่ต้องเอาตัวเองไปเป็นเครือข่ายของนักการเมือง
อืม
นะครับ
อืม
นี่คือว่าในบริบทชุมชนของเราในหมู่บ้านเนี่ยปัญหาของหมู่บ้านคืออะไรวาระของหมู่บ้านคืออะไรปัญหาของชาวบ้านคืออะไรเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าถึงแล้วคุณต้องไปแก้ให้ได้นะครับ
โอ้
ศิลปะการเป็นผู้นำนี่คือผมมองจุดนี้ครับต้องแข่งกันทำงาน
ครับ
ไม่ใช่แข่งกันอยู่ในวาระนะครับ
ผู้ใหญ่นี่แปลกนะฮะถ้า 60 ปีผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องเหนื่อยทุกๆ
เราต้องบอก
5 ปี อยู่ไปจนถึง 60 ปีเลย แต่ผู้ใหญ่กลับบอกว่าไม่ใช่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะผู้ใหญ่ฮะ
คือผมไม่เห็นด้วยเนื่องจากเราต้องให้โอกาสตัวเองแล้วก็ให้พิสูจน์กันว่าคุณจะ
โอ้โห
คือความพึงพอใจของประชาชนนี่มันต้องมีแสดงออกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คือถ้าคุณดีจริงเนี่ย ถ้าของแท้ ผมไม่เคยกลัว
โอ้โห
นะครับ
ครับ
ผมหมดเงินไป7,000 กว่าบาทนี่คือผมพิสูจน์แล้วหมู่บ้านผมใหญ่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยอุบล
ครับ
นะครับ คนจะลงสมัครกัน3 คนผมได้มา คะแนนห่างจากว่าผู้ที่ได้ที่2ก็คือประมาณ160คะแนน
ครับ
นะครับ
ครับ
คือต้องบอกความจริงนะครับ คือเราอย่าไปยึดติดว่าต้องอยู่นานถึงจะทำงานได้ผมว่าไม่ใช่ ยิ่งอยู่น้อยวันคุณจะต้องทุ่มเทเต็มที่นะครับ
อืม อืม ครับ แล้ว
นี่คือเราต้องมองว่าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งเอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง ผมเชื่อว่าความดีของคนคนยังเห็นอยู่นะครับ
อ๋อ
ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับผู้
แล้วก็
ฮะ
ผมไม่เห็นด้วยเลยในประเด็นนี้ที่ว่าจะทักท้วงแก้ผมพูดมาตลอดนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมบอกว่าแก้เลย
แล้วผู้ใหญ่ไม่ได้ไปคัดค้านแต่ว่าในหมู่กลุ่มผู้ใหญ่ก็ไม่อยากไปคัดค้านใช่ไหมฮะไม่อยากไปทัดทานหมู่
คือในตัวผมเนี่ยนะครับผมไม่มีโอกาสเวทีจะพูดนะครับ
อ๋อ
แต่จุดยืนของผมอย่างนี้คือชัดเจนผมเห็นด้วยนะครับไม่ว่าพรรคไหนแก้ผมเห็นด้วยครับ
ครับ ครับคราวนี้
คือถ้าจำเป็นจะต้องครับผม
ฮะแต่ว่าตัว60ปีนะครับ เนี่ยคนที่เป็นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือสามารถ อยู่ไปได้ถึง60ปีเลยอันนี้คนที่อยู่ตามพรบเก่านะฮะพรบเก่าพรบเก่าของผู้ว่าของผู้ใหญ่นี่เป็นยังไงฮะ
ครับผม ครับก็คือวาระของผม60 ปีนะครับแต่ใจจริงผมบอกจากใจเลยผมว่า5 ปี
ครับ
ทำไม่เลย
แต่ว่าพรบนี้เนี่ย สมมุติว่าบังคับใช้แล้วแต่ผู้ใหญ่ อยู่ตามพรบนี้ได้ถึง60ปีผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์อยู่ถึง60ปีนะครับ
ใช่ครับผมมีสิทธิ์อยู่ถึง6 ปีแต่ว่าถ้าสมมติอยากจะแก้บอกว่าเอากลับไปใช้5 ปีอย่างคนที่อยู่65 ปี
ก็ยินดีก็ยินดี
ผมก็ยินดีไง
โอ้โหฮะแต่เขาเปิด
ผม บอกว่าค
ก๊อก
ือเรา
ฮะ
จะต้องหลุดออกจากหลุมดำของอำนาจให้ได้
โอ้โห
อย่าไปติดกับดักอำนาจนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่เราทำไมเราไม่ได้มาแข่งทำงานในพื้นที่คุณจะอยู่กี่ปีทุกเวลาทุกวินาทีที่อยู่นี่ทำประโยชน์ให้เกิดให้มากที่สุดตามสุดกำลังไงครับ
อืม อืมอืม
คือผมนี่คือเห็นภาพแล้วว่าเรากำลังไปเล่นการเมืองไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไปเล่นการเมืองการเมืองก็กลับมาเล่นเราเหมือนเดิมเป็นหัวคะแนนอะไรเหมือนเดิมซึ่งภาพเหล่านี้นี่ ผมว่า ต้องหนีออกจากจุดนี้ให้ได้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอย่าลืมนะครับท้องถิ่นนี่เกิดหลังเราแต่ว่าท้องถิ่นเขามีบทบาทสูง
อืม ครับ
ภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือ เหมือนกันแค่เป็นชาวบ้านธรรมดาจะสั่งจะพาไปทางไหนก็ได้ซึ่งมันผมว่ามันไม่ใช่แล้วไงครับ100 กว่าปีมันต้องพิสูจน์กันแล้วครับ
อืม ครับขอโทษนะครับผู้ใหญ่ครับวันประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเรามีเปิดสายโฟนอินตอนที่มีเรื่องพรบนี้ใหม่ๆเนี่ยมีชาวบ้านหลายคนโทรมาบอกว่าให้ยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านเลยเพราะไปซ้ำซ้อนกับอบตอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยวันๆบางคนไปตีไก่บางคนไปอะไรเงี้ยผู้ใหญ่คิดยังไงฮะกับคำพูดเหล่านี้ฟังแล้วก็น่าเจ็บปวดเหมือนกันนะ
นะครับ คือเป็นภาพลบของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แล้วเป็นจริงใช่ไหมครับมีจริง
เป็นภาพลบบางส่วนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดแต่จริงๆแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ถามว่าอย่างในเขตเทศบาลนี่ที่เราไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านใครจะเชื่อมต่อ
ครับ
อย่าลืมนะครับเราอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนตื่นขึ้นมาเห็นชาวบ้านเราหนีชาวบ้านไม่ได้หรอกครับ
อืม
แล้วก็ทำงานไม่มีคำว่าเสาร์อาทิตย์นะครับไปตลอดครับ
อืม
นี่คือสภาพความเป็นจริงนะครับงานทุกนโยบายทุกกระทรวงต้องลงที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้ปฏิเสธว่า ไม่มี มีคนไม่ดีอยู่นะครับก็มีครับคือภาพเหล่านี้เลยผมเป็นตัวเองผมพยายามลบภาพเหล่านี้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ ตั้งรับรอคำสั่งอย่างเดียวในการทำงานอย่างของผมเนี่ยผมบอกเชิงรุก
อืม ครับ
สื่อต้องพัฒนาต้องเข้าถึงนโยบายของรัฐเราต้องเข้าใจเราสามารถจะอธิบายให้ชาวบ้านฟังได้
ครับ
ต้องสามารถที่ยืนอย่างมีศักดิ์ศรีได้สมกับเจตนารมณ์ของ กฎหมายฉบับนี้ที่แก้มา10
อา
กว่าครั้งแก้กันไปแก้กันมาแต่เราไม่เคยถามกันเลยว่า
<laughs> เออ
ชาวบ้านเขาจะเอายังไง
ครับ
คือผมไม่ปฏิเสธนะครับเรื่องที่ไม่ดีผมก็ไม่ใช่ 100% แต่ว่าจุดหลักๆนี่เราต้องยืนให้ได้เราต้องผ่านกระแสลมให้ได้
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
เราต้องกลับมาดูว่าทำยังไงให้ชาวบ้านเขารักเรานี่
ครับตำแหน่งหน้าที่ซ้ำซ้อนไหมครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ลองพูดถึงตำแหน่งหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านว่าทำอะไรบ้างและซ้ำซ้อนกับอบตหรือเปล่าครับ
คือตัวเรานะครับเอางานที่ซ้ำซ้อนนี่บางทีนะครับคืองานอย่างปกครองความสงบเรียบร้อยนี่นะครับเป็นหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเลย
ครับ
ดูแลทุกสุขคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขดี
ครับ
ชาวบ้านตลอดนะครับ
ครับ
บางทีว่าเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่ดินที่ดอนเนี่ยครับ
ครับ
พาชาวบ้านไปนั่นไปนี่เลยบางทีข้อกฎหมายนี่อย่างตัวผมเองนี่พยายามจะอธิบายตลอดนะครับเรื่องข้อกฎหมายแต่ละฉบับที่ออกใหม่ทั้งของเก่าของใหม่มาชาวบ้านถามว่าท้องถิ่นนี่
อืม
เขานั่งอยู่ที่ท้องถิ่น
อืม
เขาได้เข้าถึงประชาชนไหมครับ
อืม
ที่สิ่งที่พูดถึงก็คือ ผมพูดมาตลอดนะครับ
ครับ
ต้องเข้าถึงแม้กระทั่งความรู้สึกและจิตวิญญาณของชาวบ้าน
อืม
นะครับ อย่างคนเจ็บป่วยงานนั่นนี่คือผู้ใหญ่บ้านและที่สำคัญนะครับงานพัฒนานะครับเชิงรุกงานกลุ่มองค์กรต่างๆนี่ซึ่งท้องถิ่นไม่สามารถจะทำได้ในตัวนี้
ครับ
คือทำตามนโยบายทำตามโครงการแต่เรานี่ทำตามที่ว่าด้วยจิตสำนึก
อืมอืม
อย่างบ้านผมเนี่ยผมบอกเลยว่ามีเงินออมทรัพย์อยู่ตั้งกลุ่มออมทรัพย์มามีเงินอยู่5 ล้านกว่า
ครับ
มีเรื่องชุมชนมินิมาร์ทมีกลุ่มรักสุขภาพซึ่งพยายามให้ชาวบ้านเขามีเหล่านี้ถามว่าใครเป็นคนขับเคลื่อนล่ะ
อ้อ
คือผมบอกเลยว่าอย่างบ้านผมนี่จะมาดูบทบาทผู้ใหญ่บ้านลงมาแล้วไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า
อืม
ถ้าแจ้งล่วงหน้าดิแล้วก็บอกว่าเตรียมกันที่ว่าบัญชีโดยหน้าคือผมไม่ชอบอย่างนี้แล้ว
มาเลย ครับ
คือผมอย่างนี้ส่วนท้องถิ่นเขาก็มีงบประมาณ
ครับ
แต่บ้านผมอย่างที่ผมบอกนี่ผมก็มีเงินกองทุนเนี่ยคือ 2-3 หมื่นเงินสาธารณะของหมู่บ้าน
ครับ
บางทีท้องถิ่นแก้ผมเอาเงินตัวนี้เลยแก้ชวนชาวบ้านทำนั่นทำนี่ไงคือผมท้าพิสูจน์นะครับ
อืม ครับ
ผมท้าพิสูจน์เลยว่าเรื่องการทำงานถ้าคุณทำงานจริงคุณไม่ต้องกลัวเรื่องการลงเลือกตั้ง
เออ
อย่างเรื่องกำนันเนี่ยผมยังโยงประเด็นต่อถามว่ามันถูกที่ไหนจะให้คน9 คน 10 คนมาเลือกคนคนเดียว
ครับ
ซึ่งมันผิดหลักประชาธิปไตยเราพูดถึงประชาธิปไตยเอ๊ะทำไมเราต้องทำอย่างนั้น
เออ อืมอืมอืม
ให้ประชาชนมีส่วนได้เสียในทุกสุขของประชาชน
อืม
มันต้องปรับกระบวนทัศน์กันใหม่แล้วผมว่านะ
อืมอืม
ในความคิดผมคือผมไม่เห็นด้วยครับ
อืม
ด้วยเลยที่จะอยู่60 ปี
อืม
แล้วผมตัวผมไม่ไปคัดค้านผมก็ไม่ไป
<chuckles> ครับ
เราต้องต่อสู้เรื่องแนวทางการทำงานไม่ใช่มาต่อสู้ในเรื่องวาระ
แล้ว แล้วไม่เกี่ยวไม่กลัวขัดกับพรรคพวกเหรอฮะพรรคพวกผู้ใหญ่บ้านด้วยกันไปชุมนุมเราไม่ชุมนุม
ไม่ต่อ เวลาเราทำงานนะครับเราจะต้องมีจุดยืน
ครับ
จุดยืนนี่ว่าเพื่อประชาชนไง
อืม
คือให้เราอยู่60 ปีถามว่า มันประชาชนตรงไหน
อืม
ปีประชาชนไม่ได้เหรอ
อืม
5 ปีเพียงพอแล้วสสผู้แทนนะครับก็อยู่แค่4 ปีนะครับ
ครับ
ท้องถิ่นก็อยู่แค่4 ปีก็ลงมาเลือกตั้งกันใหม่
ครับ
เราคือความคิดนี่ผมว่ามันต้องพัฒนาการไปไกลมากกว่านี้
อืม
เรายังเดินอยู่กับรอยเก่าวังวนต่อสู้กันตลอดเรื่องนี้นะครับไปคัดค้านทำไม
อืม อืมครับ
ถ้าจะเรียกร้องผมว่าเรื่องสวัสดิการมากกว่านั่นความมั่นคงของชีวิตนั่น
ครับ ครับ
ไม่ใช่ความมั่นคงในอำนาจนะครับ
ฮะฮะ
เดี๋ยวนี้เรากำลังต่อสู้เรื่องความมั่นคงในอำนาจ
ครับ
อยู่นาน
โอ้
กลัวว่าจะถูกกระทบไปกลัวทำไม
ฮะ
ครับ
ครับถ้ามีคนมาชวนก็ไม่ไปผู้ใหญ่ไม่ไป
ผม อะไรนะครับ
ถ้ามีคนมาชวนไปประท้วงนี่ไม่ไปไปคัดค้านไม่ไป
ไปผมตอบเลยโดยไม่ต้องคิดว่าผมไม่ไปไม่เพราะว่าผมไม่เห็นด้วยมันแก้แค่ไปเลยแล้วผมไม่แคร์ด้วยว่าพรรคไหนจะแก้
อืม เออ ครับ
นี่คือจุดสำคัญไงครับ
ฮะ
มีอีกหลายเรื่องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะต้องต่อเรื่อง ต่อสู้นะครับก็เรียกร้อง
ครับ ครับ
เราน่าจะไม่ใช่มาเรียกร้องเรื่องว่าผลประโยชน์ทางอำนาจไอ้นี่คือมันเกี่ยววาระของอำนาจนะครับเราไปห่วงมากเกินไปนะครับถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนี่ถามว่าเราทำได้ไหม
อืม
ระดับกลุ่มองค์กรต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านเราทำจริงไหมเราเอาจิตวิญญาณนี่เข้าไปใส่ในการทำงานไหม
อืม
น
ครับ
ี่คือเรื่องใหม่นะผมคิดว่าถ้าเราคิดว่าอยู่60 ปีแล้วมันจะดีทางบ้านเมืองก็คงจะดีหมดแล้ว
<chuckles> ครับ
ถ้าพิสูจน์กันได้แต่ว่าผมไม่เชื่อนะครับ
เออเออ
ผม ไม่เชื่อแล้ว ไอ้นั่นก็คืออาจจะทำให้ละเลยต่อหน้าที่
ครับ
ประชาชนนี่เอาคนออกนี่ยากมากๆนะครับ60
ครับ
ปีนี่ เพราะว่าความเกรงใจระบบเครือญาติโครงสร้างทางสังคมในหมู่บ้านซึ่งมันต้องเราวิเคราะห์ต้องให้ลึกให้ได้อะครับ
อืมอืมครับ
นี่คือความคิดของผมนะ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าคือนี่คือจุดยืนของผมด้วย
ครับผู้ใหญ่ทศพลมี การวางแผนอนาคตตัวเองจะขึ้นเป็นกำนันจะลงสสสจสทสวอะไรไหมครับ
คือผมถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าผมมีโอกาสผมอาจจะเดินเส้นทางนั้นแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันคือผมไม่คิดอะครับ
ไม่ได้คิดไม่ได้วางว่าตัวเองจะต้องขึ้นไปทำหน้าที่ตรงนั้นตรงนี้ไม่เลยว่ากันไปตามธรรมชาติตามเหตุปัจจัย
ไม่ ครับคือทุกวันนี้ผมก็มีความสุขกับการทำงานในลักษณะปกครองท้องที่แบบนี้ผมมีความสุขกับมัน
อืม อืมอืม
สิ่งไหนทุกข์ก็คือไม่ต้องเอาเข้ามาเพราะการทำงานเนี่ย
อืม ครับ
คือมันเป็นสัจธรรมของชีวิตอะครับ
ครับ
ที่เห็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเราหรือว่าเป็นพี่น้องในพื้นที่เรามีความสุขเห็นรอยยิ้มคนเราก็มีความสุขแล้วผมว่า
อืม ความสุขของผู้ใหญ่ทศพลคือรอยยิ้มของคนที่เป็นลูกบ้าน
มันต้อง ก็คือผมคาดอย่างนั้นแต่ว่าชาวบ้านอาจจะมองมุมมองหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะก้าวไปถึงจุดนั้นก็คือว่า
เออ ครับ
สร้างสุขในชุมชนเนี่ยมันได้ครับ
ครับ
อย่างผมนี่ผมใช้เครื่องมือสื่อสารหลายๆอย่างพยายามทำหลายๆอย่าง
มีเฟซบุ๊กนะครับ <chuckles>
ครับ
เออ
คือนี่เนี่ยคือบอกเล่าตัวตนของชุมชนออกไปสู่สังคมภายนอก
ครับ ครับ
เราไม่ใช่ว่ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็นั่งอยู่เฉยเราไม่ได้ทำอะไรเลยรอไปประชุมที่อำเภอมันไม่ใช่
อืม
มีวาระอะไรบ้างมีปัญหาอะไรหมู่บ้านนั่นแหละคือตัวนั้นแหละเพราะว่าเรื่องของเราเราจะให้รอคนอื่นมาแก้มันไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เราบอกว่าเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ไม่บอกว่าสสต้องเอาแบบนั้นแบบนั้นมันไม่ใช่
ครับ ผู้
ถ้าเราจะเคลื่อนเราต้องเคลื่อนเรื่องนโยบายเนี่ย
ครับ ผู้
ทำหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่มากี่ปีแล้วครับ ขอโทษครับ
3 ปี 8 เดือนครับ
3 ปี 8 เดือนแล้ว ตอนที่เลือกตอนนั้นทำยังไงถึงใช้เงินน้อยเหลือเกิน บางคนเขาบอกว่าต้องใช้เป็นแสนแล้วก็ต้องแจกกันหัวละหลายตังค์เนี่ยครับ ผู้ใหญ่
คือผมมีทีมงานของผมผู้ช่วยแล้วก็คนทางผู้ใหญ่บ้านเก่าคือท่านดำรงนูคำเมืองนะครับ
ครับ
ท่านลาก็ผมก็ขออาสามาต่อเดินวางแผนตั้งปฏิฐานก็คือเรื่องเหล้าเรื่องยาเลยไม่แจกไม่จัดเลี้ยง
ครับ
แต่เดินหาเลยไปคุยเลย
โอ้
บางทีนี่ครอบครัวเรือนหนึ่งผมนั่งเป็นครึ่งชั่วโมง
ไม่แจกไม่จัดเลี้ยง
เดินไม่หมดด้วยซ้ำผมเหลืออยู่ประมาณ20ครัวเรือน1 เดือนกว่าๆ
ใช้วิธีนั่งคุย
ก่อนการเลือก
นั่งคุยทีละครัว ทีละครอบครัว ทีละครอบครัวเลย
ถูกต้องครับ
โอ
ถ้าเราภาพ
้
คือไม่ใช่ว่าหัวคะแนนไม่เอาผมบอกว่าเลี้ยงไม่เอาแต่ว่านั่นก็คือทุกคะแนนที่ได้มาเราก็ภาคภูมิใจ
อืม
ผมคิดว่า 7,000 กว่าบาทก็คือทำแผ่นพับทำอะไรก็ทำเองหมด
อืม
พอยปิ้นออกมาเป็นกระดาษ A4 ผมทำเองหมด
ไม่เลี้ยงเหล้าไม่แจกเงิน
ไม่มีครับ ไม่มี
โอ้โฮ
นี่คือสิ่งที่ว่าผมภาคภูมิใจ ถึงว่าผมพูดที่ไหนก็ผมพูดด้วยความภาคภูมิใจผมว่านั่นคือถามว่าผมได้อะไรได้เกิดอะไรขึ้นกับผมเพราะว่ามันมาจากการทำงานของผมไงที่ทีมงานผมทีมงานผู้ที่สนับสนุนอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านดำรงหรือว่าทางผู้ช่วยของผมนี่
อืม อืม ครับ
ก็คือเดินไปเราไปนั่งคุยกับชาวบ้านไปกินข้าวชาวบ้านไปนั่งคุยกัน
อืม
ตอนเช้าเย็นก็วางแผนไม่จำกัดว่าบ้านนี้ต้องนั่งเท่าไหร่บางทีต้องคุยกันว่าอธิบายว่าเราอยากจะทำอะไรไงครับ
อืม อื้อฮื มครับ
นี่เพราะว่าผมเชื่อว่าการไม่เอาเงินแก่ชาวบ้านแต่ว่าเราซื้อเอาผลงานนี่ไปซื้อหัวใจเขานี่มันจะได้เป็น
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ถึงไหม
อืม
เข้าถึงหัวใจเขาไหมเข้าถึงความรู้สึกเขาไหมแล้วก็เข้ามาแล้วก็ทำงานให้เต็มที่
อา ครับ
นะครับ นี่คือความเป็นนักปกครองนี่มันต้องมีมากกว่าความสามารถแต่ว่ามันต้องมีถึงจิตวิญญาณต้องมีการเรียนรู้ตลอดนะครับ
ไม่ ไม่ ด้วยความเคยชินไม่มีคนมาขอบ้างเหรอครับจักเป๊กนะผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวผมไปเลือกให้เอาขอสัก200 500อย่างเงี้ยไม่มีคนที่เคยชินอย่างนี้ต้องมีนะผู้ใหญ่
ไม่มีเพราะว่าเขารู้ว่าผมเป็นยังไง
เขารู้ โอ้
เขารู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
คนอื่นจะทำก็คือทำไปผมไม่ไปคัดค้านเขา
อืม อืมอืม
เขาจะทำแต่ว่า เขาต้องตัดสินใจเอาเรื่องเองผมบอกว่า
อืมอืม
ผมอยากทำงานต่อ
ครับผม
สารงานต่อก่องานใหม่พัฒนาก้าวไกลบ้านสีไข่ออกหมู่สี่นี่คือสโลแกนของผมที่
อืมอืม
หาเสียงไว้
ครับผม
เมื่อปี52
ครับครับเอาละครับผู้ใหญ่ครับเวลาจำกัดผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากกับ คนที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พรบปกครองท้องถิ่นของท้องที่ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มีบทสรุปผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรบ้างครับ
ครับ ผมก็ย้ำจุดเดิมนะครับว่าผมไม่อยากให้มีไปคัดค้านนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องเดินไปคัดค้านหรอกครับวาระแก้ 5 ปี
อืมอืม
กลับไปสู่5 ปีไม่ต้องกลัวครับสำหรับคนทำงานนะครับ
อืม อืม
บอกแล้วว่าคืออย่าเอาความมั่นคงในอำนาจแต่ทำยังไงความมั่นคงของชีวิตประชาชนทุ่มเทสรรพกำลังให้เต็มที่
อืม
กำนันนี่เห็นด้วยเลยต้องกลับไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
อย่ามาตัดตอนประชาธิปไตยครับ
โอ้โฮครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมพูดอย่างนี้คือจุดยืนของผม
ครับ
นะครับผมพร้อมที่จะรับผิดชอบนะครับบ้านเมืองมันไปไกลมากกว่าที่ เราจะมาเป็นอยู่อย่างนี้นะครับประท้วงใส่เครื่องแบบไปประท้วงแบบนี้มันไม่ถูกครับ
อืม
มันไม่ถูกเลยครับ
อืม
ท่านสส ท่านลองมองอย่างอื่นนะครับอย่าคิดจะแก้เรื่องอำนาจแล้วก็เรื่องสวัสดิการเรื่องอื่นๆของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
พัฒนายังไงจัดอบรมในเรื่องหลักสูตรนี่เข้ามาใหม่ทำยังไงให้มีวิชั่นวิสัยทัศน์อะไรต่างๆนะครับผมก็
ครับ อืมครับ
ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับครับแหมภูมิใจแทนชาวบ้านศรีไคนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจนะครับผู้ใหญ่ทศพลครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ทศพลนะครับไกรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านศรีไค ออกตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฟันธงเลยว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขพรบฉบับนี้คือไม่ให้อยู่ถึง60นะครับ อยู่แค่5ปีแล้วเลือกตั้งใหม่ เห็นด้วยกับการแก้ไขที่ให้กำนันเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรง ใครมาชวนชุมนุมคัดค้านไม่ไป ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็แน่นอนแหละฮะอยู่สบายๆไปถึง60ปีเนี่ยใครจะไม่อยากอยู่แต่ผู้ใหญ่บอกไม่ได้ ต้องให้ชาวบ้านเขาเป็นคนตัดสินฮะ ยกนิ้วให้ฮะสุดยอดฮะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับมีคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เขียนข้อความผ่านโซเชียลทีวีอุบลมานะครับ นะฮะเดี๋ยวไปที่สายของผู้ฟังก่อนนะครับสายแรกเข้ามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสุชัยครับผม
คุณ หนุ่มนาตาล
ครับโอ้ยท่าน ผู้ใหญ่บ้านเด้อท่านผู้ใหญ่บ้านทศพลเด้อเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผู้ใหญ่บ้านทศพลเป็นไงครับฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ
ผมยกให้2 นิ้วเด้ออาจารย์เด้อ
<laughs> เพราะอะไรครับ
นิ้วโป้งให้2 นิ้วโอ้ยมาเป็นผู้ว่าผู้กรุงเทพสาท่าน ว่าต้องไปใช้วิศวกรระดับสูงครับ
<laughs> เออ
ที่ไปเอากระสอบทรายลงกันน้ำผมแปลกใจปี45คุณสุชัยเอ้ย
ครับ อืม
ปลายปี45น้ำมันบุกขึ้น ทั้งพื้นดินนะคุณสุชัย
ครับ
พอได้แท้มันจะเอาไปไว้ อาทิตย์ก่อนยังปฏิเสธอยู่เลย
อืม
ผมไม่ใช่อุจจาระผม
อืม
แต่กางเกงในเป็นกางเกงในผม คือทอเพิ่น
อืม
แต่ว่ากระสอบทรายบ่แม่นของเพิ่นนะคุณสุชัย
<chuckles> ครับ
โอ้ยถ้าเราได้ไปเป็นผู้ว่าเด้อจังไดก็ขอให้เราเจริญก้าวหน้า ให้ได้เป็นสูงขึ้นกว่านี้นะครับอย่าอยู่แค่นี้นะครับ
ผู้ใหญ่ท่านนี้ขนาดเขาให้อยู่60ปีนะยังบอกไม่อยู่เลยผม
นี่แหละครับคนนะครับคุณสุชัย
จะหาได้ที่ไหนฮะเนี่ยผมว่า <chuckles>
มนุษย์คักๆเลยครับคนคักๆเลยครับนี่
อืม
บ่แม่นว่าเป็นเศษคนนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งนะมันเป็นเศษคนคุณสุชัย
อืม
มันบ่มีสมอง
ครับ
เขาสั่งให้มันไปแจกเงินเขาก็ไปแจกให้เขา
ครับ
นี่เราบ่เอาเด็ดขาดครับ
อืม อ้าวชื่นชมชื่นชมครับผม
ยกย่องครับคุณสุชัย ให้ตำแหน่งท่านใหญ่ขึ้นไปได้บริหารซอยก็ได้
ครับ
เพราะถ้าใจผมอยากง่ายไปเลือกท่านหมดแล้วครับ จริงๆคุณสุชัย
<laughs> ครับ
ผมจะจำชื่อท่านไว้ตลอดครับท่านทศพลครับขอบคุณหลายๆครับผม
อืม อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นาตาลเป็นสายแรกเข้ามาแบบโอ้โหเข้ามาชื่นชมเต็มที่เลยนะฮะทางโซเชียลทีวีอุบลก็มีคุณสุวรรณีเขียวสนามนะครับบอกว่าแก้เถอะครับ60ปีนานไปคนดีคนเก่ง ก็บ้านนั้นก็โชคดีถ้าเป็นอย่างอื่น บ้านนั้นก็ยากในการพัฒนาก็คือถ้าอยู่ยาวนะฮะอยู่ตรงไหนก็ช่วยพัฒนาบ้านได้ครับแล้วก็มีคุณทวีสิทธิ์นะครับคุณทวีสิทธิ์เขียนโพสต์ผ่านโซเชียลทีวีอุบลมาว่าประทับใจผู้ใหญ่มากครับเราต้องหลุดออกจากหลุมอำนาจเราอาจเรียกร้องสวัสดิการเพื่อความมั่นคงของชีวิตได้แต่ไม่ควรเรียกร้องความมั่นคงทางอำนาจโอ้โหนะฮะคุณทวีสิทธิ์จำได้เลยนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับคุณอะไรครับ
คุณคนน่าจะรวยครับอาจารย์
อ้าวคนนาจะหลวยคนนาจะหลวย คนนาจะหลวยว่ายังไงฟังผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหตื้นตันใจครับอาจารย์หาไม่มีแล้ว
อืม
หาไม่มีแล้ว
ครับผม
ผมอยากจะฝากไปถึง ผู้ใหญ่ จำพวกนะครับจำพวกที่ไปเดินขบวนนะอาจารย์
ครับผม
ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเดินขบวนเพื่อให้รัฐบาลหรือว่าให้ใครก็แล้วแต่ นักการเมืองนั่นแหละครับแก้กฎหมายมาเป็น4 ปี 5 ปีนี่แล้วพวกท่านจะคิดยังไง
อืม
ถามบ้างไหมถามประชาชนบ้างไหมเขาอยากได้ยังไง
อืม
คือผู้ใหญ่แกพูดเนี่ยผม ผมโอ้โหอึ้งเลยครับอาจารย์
ครับผม
อึ้งเลยนะ
ครับ
ที่ว่าทุกคนที่ฟังผู้ใหญ่ทศพลแกพูดนี่นะ
ครับ
ผมคิดว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกเขาคนดี อย่างที่ผู้ใหญ่เขาว่าจะเอาผู้ใหญ่บ้านออกโอ้โห มันยากเย็นจริงๆอาจารย์
ครับผม
หนึ่ง อิทธิพล
ฮะ
จะกล้าไปออกหนึ่งออกสอง
ฮะ
ก็กลัวลูกปืนครับอาจารย์
ฮะ
ผมเห็นด้วยครับอาจารย์เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุน รัฐบาลหรือว่าสสฝ่ายฟงฝ่ายค้านกันแล้วแต่บรรจุเข้าไปเถอะครับ
ครับผมครับผม
ไอ้พวกที่ไปเดินขบวนน่ะไม่ต้องไปสนใจ อยู่กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมฮะขอบคุณครับหนุ่มนาจะหลวยครับขอบพระคุณนะครับ
ผมครับ
โอ้โหเรียกว่ามีแต่เสียงเข้ามาชื่นชมเลยนะครับแต่เวลาเราหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวนิดนึงนะครับใครต้องการตั๋วฟรีแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างสโมสรยูไนเต็ดกับทีมชลบุรี FC นะฮะวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นที่สนามทุ่งบูรพา อ้าว วันพุธที่ 10 ตุลาก็ พรุ่งนี้ใช่ฮะวันนี้วันที่ 9 นะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะ แจกฟรีนะครับแจกฟรีนะฮะไม่ทราบว่าเหลืออยู่กี่ใบนะอาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับโทรหาคุณต้อมนะฮะ 0868766413 0868766413 แจกฟรีนะฮะเมื่อสักครู่เหลืออยู่ 10 ใบไม่รู้ว่าหมดแล้วหรือยังนะครับเอาเวลาหมดแล้วนะครับลาคุณผู้ฟังทาง 92.5 แล้วก็ผู้ชมทางสร้างสุข Channel V Cable TV และสร้างสุข .net ครับวันพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่ 6 โมงเช้าทาง 92.5 สวัสดีครับ